คุณผู้ชมครับสถานการณ์น้ำท่วมภาคใต้ยังวิกฤตหนักใน เจ็ด จังหวัด ให้ดูภาพที่โรงพยาบาลหนองจิกปัตตานีนะครับมวลน้ำเนี่ยเข้าทะลักมาตอนตีสี่คุณผู้ชมฮะส่งผลให้ผู้ที่นอนอยู่บนเตียงเด็กเล็กเอ่ย สภาพเป็นอย่างนี้นะครับ อุปกรณ์การแพทย์เอ่ยจมอยู่ใต้น้ำทั้งหมดที่สุด ขนผู้ป่วยออกจากหนองจิกไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลปัตตานีทั้งหมดแล้วปิดโรงพยาบาลชั่วคราวเลยคุณผู้ชม พอไปตรวจสอบกับนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดปัตตานีขณะนี้เนี่ยโรงพยาบาลต้องปิดชั่วคราวแล้วในพื้นที่ สี่ แห่งด้วยกัน นี่โรงพยาบาลนะครับน้ำสูงขนาดนี้ อันนี้ที่หนองจิกปัตตานีที่แม่ลานแม่ลานเนี่ยน้ำสูงเกือบสามเมตรในหมู่บ้านครับคุณผู้ชม สภาพเป็นอย่างนี้นะฮะ บ้านที่อยู่ริมถนนได้รับความเสียหายแทบทุกหลัง คือไปอยู่บนชั้นสองชั้นสองก็แทบจะอยู่กันไม่ได้แล้วครับก็ต้องย้ายผู้ที่เปราะบางออกมาอยู่ในที่พื้นที่ปลอดภัยก่อน ย่านเศรษฐกิจจังหวัดยะลาเข้าสู่วันที่สามแล้วปรากฏว่าระดับน้ำก็ยังเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องตอนนี้อพยพชาวบ้านออกมาทั้งหมดนะครับ ส่งอาหารปรุงสุกให้กับผู้ที่ได้รับผลกระทบ ที่เบตงใต้สุดแดนสยามตอนนี้อาหารสดน้ำมันเชื้อเพลิงก็เริ่มขาดตลาดแล้ว ส่วนที่จะนะสงขลา เห็นว่ามีภาพของฟาร์มหมูของคุณสมคิด ถูกน้ำทะเลอ่าวไทยหนุนเข้าท่วมแล้วหมูเนี่ยฮะ สี่ล้านบาทนะฮะเกือบห้าร้อยตัวส่งเสียงด้วยความหวาดกลัวครับและน้ำยังไม่มีที